ค่ะท่านผู้ชมแม่ทอนนะคะก็ได้มาที่ศาลเก่านะคะ เจ้าแม่ตะเคียนหินนะคะ แล้วปรากฏว่าเห็นตัวเลขนะคะอยู่ที่ไม้ตะเคียนหินนะคะท่านผู้ชม แอดมินนะคะก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปดูนะคะ ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะคะท่านผู้ชม โอ้ลิ้นพันเหมือนเดิม ไม่รู้เป็นอะไรนะ ช่วงนี้พูดแล้วลิ้นพันนะคะ
058
058บ่คะ
จ้า ตัวเมื่อเลอเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เข้าไปเลย
ก็ชัดปานนี้แหละครับท่านผู้ชมใจชัดก็จะเขียนใส่กระดาษมันก็เป็นไปบ่ได้ครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเพิ่นไก่เห็นอาจจะมีการปิดบังนิดๆน้อยๆสิแหละครับแต่ถือว่าชัดเจนครับผม
ค่ะ
ใส่05โอ้นั่นเด
เอาซี่อีกครั้งหนึงได้แม่ไอ้มินไอ้เพิ่นบ่เห็น058
อยู่นี่ละบริเวณนี้
นั่นล่ะแม่นอยู่ดอกแม่ตัวเลข5น่ะแม่นแล้ว ตัวบักใหญ่มันเกิ่งเลยครับท่านผู้ชม
เห็นแล้วนะคะท่านผู้ชมเลข05นะคะ
058
058
แม่นโดยคุณแม่ครับผมที่เพิ่นมักจะลงคู่กันกับแม่ท่อนนี่แหละครับผมที่เพิ่นมองเห็นเนาะคุณแม่เพิ่นก็จะมีเส้นคือกันครับเพิ่นลงได้คือกันแต่ว่าเพิ่นจะบ่ได้ลงจะแม่ตะเคียนเห็นอาจจะเป็นอีกร่างหนึ่งที่ค่อย สอบถามว่าเจ้าแม่เพิ่นอยากได้หยังหรือว่าสิ่งใดที่บ่ถืออกถือใจหรือว่าสิ่งใดถืออกถือใจนะแม่เพิ่นจะเป็นคนค่อยสอบถามเพราะว่าเพิ่นจะสื่อสารกันได้ครับผม คุณแม่เพิ่นก็มาเห็นตรงนี้แหละครับช่วงที่ว่าแม่ท่อนยัง มีร่างที่แม่ตะเคียนหินเพิ่นลงอยู่ครับเป็น058โอ้ชัดเจนแห้งแห้งเอากล้องบ่ต้องซูมแห้งชัดเจนแห้งเลยครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ
แต่บ่เห็นเลข 8แหม
โอ้เห็นอันเนาะพุ่น ตัวใหญ่ได้มันเป็นตัวใหญ่เจ้าอยู่เนี่ยเป็นตัวน้อยตัวใหญ่ซ้ำกันกับเลข 5เลย
แม่เบิ่งคักๆจังสิเห็น
058นี่ตัวเท่ากันกับเลข5เลยเด็ก
เพิ่นว่า
โอ้ตัวเดียวกันเลี่ยงกันซ้ำกันเลย
058 นี่เห็นชัดเนี่ย
อยู่ข้างล่างหรือข้างบนนะ
เลี่ยงกันเลย05แล้วก็8เลี่ยงกันเลยตัวซ้ำกันเลย เป็นแถวลัดฟาดตัวบักใหญ่มึงเกิ่งอยู่นั่น
แถวมาจังซี่
นั่นนั่นนั่นเลข8นั่นสุดท้ายเอาสี่เลข8ได้แม่
นี่เด็ก
นั่นลายเลข8นั่นนี่บ่นั่นตัวใหญ่ๆนั่น
5นี่เด็กศูนย์
บ่เห็นจังไดพุ่นน่ะตัวบักใหญ่มึงเกิ่งอยู่พี่
เห็นแล้วบ่
พอเทื่องยังแนมเห็นเนาะ
ท่านผู้ชมมองเห็นกันไหมคะท่านผู้ชม058นะคะ
นี่ เห็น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 พอเทื่องเห็นอยู่
พอเห็นบัตร 5FC เพิ่นบ่เห็น
เห็นคือกันนั่นล่ะเพราะว่าแนมเห็นชัดเจนอยู่ไหม
มันชัดดีๆเด้
เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นวงกลมสีแดงให้นะคะท่านผู้ชม
ชัดอีหลีนี่แนมเบิ่ง ครับแม่นครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะวงกลมสีแดงให้เด้อเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มองเบิ่งบ่ชัดเจนเนาะแต่ว่าพอเที่ยง จะเฮ็ดลูกศรสีให้เลยครับเลข8เลข5เลข0นี่เนาะเลข058 เบิ่งช่วงที่ว่าบ่ได้ซูมครับผม เบิ่งช่วงที่ว่าบ่ได้ซูมเนาะ คันซูมมันจะตัวใหญ่เกินไปนี่เห็นบ่ครับชัดเจนเลย 058 058 นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้แค่เป็นแนวทางนะครับผมให้แค่เป็นแนวทาง ท่านไหนชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แต่ว่าพอเที่ยงว่าชัดเจนแห้งครับท่านผู้ชมเนาะ ชัดเจนแห้งที่คุณแม่เพิ่นได้ชี้บอกนี่ครับ แต่ว่าบ่แม่นแม่ท่อนเด้อครับที่เพิ่นเห็นคุณแม่อีกท่านหนึงคุณแม่หยังก็เหรอ คุณแม่
แม่จะรวย
โอ้คุณแม่จะรวยเพิ่นจะเป็นคู่กันล่ะครับแม่ท่อน อย่างพอเที่ยงบอกไปล่ะครับคันแม่ท่อนลงปั๊บคุณแม่เพิ่นก็จะสามารถสื่อสารถามได้ว่าสิ่งใดที่เจ้าแม่ตะเคียนหินพอใจหรือว่าบ่พอใจจังซี่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นจะบอกกันเป็นภาษาจีนเนาะ อย่าง หมู่เฮาชาวบ้านนี่ก็อาจจะบ่ฮู้เรื่องหรอกครับแต่ว่าคุณแม่จะรวยเพิ่นจะสื่อสารได้ คุณแม่จะรวยเองเพิ่นก็แนมไปเห็นอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียน
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับใครนะคะที่อยากจะมีโชคลาภนะคะ ก็ต้องลองส่องกันเอาเองนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ชัดเจนเลย
ลองส่องกันเองนะ
ท่านผู้ชมก็
คนเนี่ย
ไป
คนจะมา
เป็นตัวใด
อัน
เฮากับ
จังใดล่ะคันเว้าภาษาอีสานเนาะท่านผู้ชมเพิ่นก็สิว่า
ไปครับ
บทสิถือกะถือก
เลยว่าคุณแม่
นั่งอยู่จะซื่อกะถือกนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เจ้าแม่ ผู้น้องเพิ่นอาจ
ก็แล้วแต่บุญ
โชค
แต่โชคแต่วาสนาเรานะคะท่านผู้ชมเนาะ
3ตัว 2ตัวก็แก่ครับผมเป็นไปได้ครับผม
ก็ลองส่องกันเนาะดูเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าหลายคนหลายสายตานะคะ เรามองเห็นไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะต่อให้แอดมินจะบอกนะแต่ว่าบางคนนี่เหลือบไปเห็นอีกจุดหนึ่ง ก็เห็นอีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมอาจจะเป็นโชคลาภของท่านผู้ชมก็ได้นะคะ ก็ลองพิจารณากันดูเนาะ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนหิน หรือเจ้าแม่จุฑามาศนะคะท่านผู้ชม ในช่วงหนึ่งนะคะ พุ่งมากเลยนะท่านผู้ชมดังมากนะ ถ้าพูดแบบ ภาษาที่เข้าใจกันหน่อยเนาะท่านผู้ชมก็คือ ไม้นะคะไม้กลายเป็นหินนะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม ตัวเลขที่คุณแม่ จะรวยเพิ่นเห็นอยู่
ไม้กลายเป็นหิน
เจ้าแม่ตะเคียนหินองค์น้องครับผม ก็จะเห็นเป็น058 058นะครับผมตัวใหญ่แห้งครับชัดเจนครับ บ่ต้องเบิ่งกันแบบยากเลยครับเบิ่งตาเปล่าๆบ่ผ่านกล้องก็เห็นชัดเจนเนาะ
เอา <laughs>
ครับผม ท่านใดที่มาแล้ว
ก็ลองส่องกันเอาเองนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมินก็จะจ้องค้างไว้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมลองส่องกันดูนะคะ
ตามเด้อครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่องสาดาชาแนลนำแน่เพื่อว่าพอเที่ยงใดตัวเลขเด็ดๆลงไป ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นก่อนหมู่เนาะครับผม อย่างเลขคุณยายนี่เราต้องรอกันไปอีกครับเพื่อว่าพอเที่ยงได้มาพอเที่ยงก็จะลงให้ทันทีท่านใดที่กดติดตามไว้ก็จะหรือว่ากดกระดิ่งก็จะได้เห็นตัวเลขตัวนั้นก่อนหมู่ก่อนคนอื่นเขา ครับคลิปนี้พอเที่ยงก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านสุขสมหวังกันทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงห่างหายห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะให้มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใส่ครับ
สวัสดีนะครับพี่น้อง
มีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไป
ผู้ที่มา
ไปละครับ
ร่วมบุญ มาพอท่านเนาะที่บวงสรวงไปว่าหัน ล่ำถวายเจ้าแม่ตะเคียนหินไปว่าหันนะครับ ก็มาแล้วก็ ใส่มาตรการนะครับใส่มาตรการมีแมสให้ยึดแมสนะครับ ครับลานมีสเปรย์ล้างมือให้นะครับ ครับ เอาเหตุตามมาตรการโควิด-19 นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นห่วงนะครับ
ไม่โฟกัสซะงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม
ช่วงนี้คนเดินทางมาจาก กลุ่มเสี่ยงนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมในช่วงนี้นะคะมินก็อยากจะขอฝากไว้ด้วยนะคะเนาะว่า
ทางรัฐบาลประกาศ วาง 2-3 มื้อนั่นมีอ็ยู่หาจังหวัด
ก โควิดนะคะก็
ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีก2 จังหวัดนะครับเป็น 7 จังหวัดแล้วครับ
มาระบาดที่ไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าค่อนข้างระบาดหนัก
มีชลบุรีครับเชียงใหม่เพิ่มเติมนะครับ
ในระดับหนึ่งนะคะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะคะที่ไม่แสดงอาการนะคะท่านผู้ชม
ตรงนั้นนะครับมากับ หน้ากากอนามัยนะครับ
ก็รีบไปตรวจไปเช็คกันนะคะในช่วงนี้สำหรับใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมพกแมสปิดปากไปด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะล้างมือให้สะอาดนะคะ พยายามนะคะพยายามลด กลุ่มเสี่ยงนะคะลดที่แบบว่าไปพื้นที่คนมากมายเนาะท่านผู้ชมถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะก็อย่าไปเลยดีกว่านะท่านผู้ชมแต่ว่าเอมินก็ไม่ค่อยอยากไปหรอกเนาะแต่ว่าในช่วงนี้มินก็เจอผู้คนมากมายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็ทำมาหากินเนาะท่านผู้ชมทำมาหากินแต่ว่า เราก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะเนาะ
ครับมีหน้ากากให้ด้วยยิบหน้ากากน้ำเนี่ย ครับสเปรย์ล้างมือน้ำเด้อ หยอดหันลาหยอดตู้บริจาคครับมาร่วมทำบุญ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมก็อาจจะได้ยินเสียงเล็กน้อยนะคะ
เป็นให้อะไรนะครับ
นี่นะคะเราไปไหนมาไหนนะคะเราก็พกแมสปิดปากอย่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์นี้สายพันธุ์อังกฤษนะครับเขามาใหม่นะครับมีความรุนแรงน้อย 59นะครับจากตัวเดิมนะครับ
แล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะลดไปพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบนะคะมินก็ฝาก
ถึง2-3 มื้อนะครับแล้ว
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง iStar Channel ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ปี 500นะครับ 700 มาเมื่อวาน 900 กว่านะครับ
สำหรับคลิปหน้านะคะมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
แต่ว่ามันที่ 12 นะครับ 12
สำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พี่น้องเดินทางกลับมาจาก ต่างจังหวัดนะครับ